สวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ AT_Zone Gamer นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR สี่ หรือ MIR สี่ อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาพา ทุกท่านนะครับไปทำ quest คำขอที่ป่าภูตผีเหมือนเดิมซึ่ง quest นี้นะครับก็ เราจะไป หามังกรแดงกันนะครับมา quest นี้ เดี๋ยวนะอ่าเป็น quest ที่ค่อนข้างที่จะ หาง่ายนะนี่ผมจะเน้นไปในทางของ อี เอ็กซ์ พี นะครับอ่านี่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 เลยเรารับมาเลยครับ quest ที่เราจะรับในวันนี้แล้วก็คือ quest สตรีขี้สงสัยนะครับเราต้องไปชิง item ที่หายไปนะ นะครับ quest คำขอที่ป่าภูตผีไปเลยกดไปเลยฮะ เดินทางสักครู่แหมวันนี้พอดีเราอยู่ที่ป่าภูตผีพอดีเลยอ่านี่ครับ เอ็น พี ซี ตัวเริ่มต้นที่เราจะต้องรับ quest คำขอสตรีขี้สงสัยนั่นก็คือซอฮยอนนะครับผมนี่เลยรับมาเลยครับ สตรีขี้สงสัยนะฮะ เราไม่อ่าน นี่ครับผม เราจะมาตามหาเจ้ามังกรแดงสองตัวนี้อีกแล้ว โอเค เอา quest อ๋ออยู่ข้างล่างนะกด กดเลยครับผมกดที่ quest เลยเขาบอกว่าตามหาสุสานหินใกล้กับเหมืองหินป่าพูดพาย โอ้โห quest นี้ป่าพูดพายไปสกายอีกแล้วนะครับผม นะ แต่ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆไว้ก่อนคุณผู้ชมนะมันไกลมากนะครับ มันไกลมากเลย เห็นไหมครับคุณผู้ชม <laughs> อยู่นู่นนะอยู่นู่นครับผม ที่ผมวิ่งมาตรงนี้คือผมจะ <laughs> มาเก็บกล่องนะจริงๆเลยจะมาเก็บกล่อง เก็บกล่องสักแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆมันอยู่ไกล อยู่ไกลแค่นี้เองครับ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บกล่องให้เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อเลยครับ นะคลิปมันจะได้แบบ ยาวสักสองสามนาทีไง อ่ะ นี่ครับ quest มัน อยู่ตรงนี้นี่โอ้โห วิ่งมาสไกลเลย นะครับและนี่ก็คือ อ่า item ที่หายไปที่เราจะต้องไปเก็บมานี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหง่ายเสร็จแล้วเราก็กดส่ง quest เลยครับผม ปิ้งเรียบร้อยเราก็จะได้เจ้ามังกรแดงมาอีกแล้วสองตัวโอ้โห quest นี้ทำไมมันช่างง่ายดายซะเหลือเกินนะครับตำแหน่งลืมบอกไปนะครับตำแหน่งก็ตรงรับ quest กับที่ อ่ามาตามหาไอเทมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับนะอยู่ประมาณนี้เลย นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปแนวๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับเดี๋ยวภารกิจคำขอในครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตาม รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวไป อมองหาภารกิจ ดีๆก่อนนะครับ สวัสดีครับผม